รองรับในเวอร์ชันที่3เข้าใจไหมท่านอาจารย์
เข้าใจเจ้าค่ะน้อมกราบสาธุเจ้าค่ะ
นะครับเพราะในองค์ธรรมเนี่ยในเวอร์ชัน4ถ้าในเวอร์ชัน3ก็คือท่านอาจารย์ใช่ไหม
เจ้าค่ะ สาธุเจ้าค่ะ
แล้วก็เวอร์ชัน4
เวอร์ชัน 4 จะเป็นผู้ที่ปฏิบัติธรรมสมควรแก่ธรรม
เวอร์ชัน 4 สาธุนั่นก็คือท่าน
เจ้าค่ะ ท่านอาจารย์จันทิพย์เจ้าค่ะ
อาจารย์ทิพย์ นะครับเอาตามที่ได้ฝึกปัจจุบันก่อนเนาะ
เจ้าค่ะ
แล้วก็เวอร์ชันที่5เวอร์ชันก็ต้องเป็นลูกศิษย์ของท่านอาจารย์จันทิพย์
กตัญญูเจ้าค่ะ เจ้าค่ะ
ถูกไหมแล้วก็ท่านอาจารย์นฤมลก็เป็นลูกศิษย์ของท่านอาจารย์ด้วยใช่ไหม
ด้วยเจ้าค่ะ
ก็อยู่เวอร์ชันเดียวกับท่านอาจารย์จันทิพย์ป่ะ เวอร์ชันเดียวกันนะ
ผู้รู้แจ้ง
ไหม
เวอร์ชันท่านอาจารย์จันทิพย์คือบุคคลผู้รู้แจ้งธรรมวินัย
ผู้รู้แจ้งธรรม
ที่ตถาคตประกาศแล้ว
ใช่ที่พระ ประกาศแล้ว
ซึ่งผู้อื่นแสดง ให้ฟังแล้ว
อ่านผู้ ถูกต้อง
และมีคำว่าปฏิบัติธรรมสมควรแก่ธรรม องค์นี้จะสำคัญเจ้าค่ะ
ใช่
ก็คืออยู่เวอร์ชั่นที่4ก่อนไปถึงกตัญญูกตเวทีเจ้าค่ะ สาธุเจ้าค่ะ ข้าพเจ้าเป็นผู้รู้แจ้งธรรมวินัย ที่ตถาคตประกาศแล้ว เจ้าค่ะ เพราะว่าเป็นผู้ที่รับธรรมจาก ท่านอาจารย์ผู้นำจิตองค์สัทธาพิมุตใช่เจ้าค่ะ
องค์สัทธาพิมุตติ ถูกต้อง นะครับ สาธุ
น้อมกราบสาธุเจ้าค่ะ
นะครับ เพราะนั้น ทุกอย่างก็จึงเป็นลำดับหมด ไม่ใช่ว่า แม่ส่งวัตถุเฉยๆไม่ใช่นะครับ ก็คือพระอรหันต์ทั้งพระองค์เลยนะ องค์สุดท้ายที่เป็นกตัญญูกตเวทีบุคคลก็เป็นพระอรหันต์นะครับ ถ้ามาเรียนก็คือรัตนะห้าองค์ที่5เวอร์ชัน5นะครับต่อจากความกตัญญูกตเวทีพวกไม่ได้ตัดไว้ ไม่ได้ตัดไว้จะมีหรือไม่มีไม่รู้ แต่ไม่ได้ตัดไว้ นะครับ นะตอนนี้ก็ของเราก็อยู่ที่ เวอร์ชัน4ครับ ถูกไหมครับ
สหพรหมจารีเจ้าค่ะ
เวอร์ชัน ของท่านอาจารย์จะเป็นสหพรหมจารีผู้มีตำแหน่งครู
ผู้มีฐานะแห่งครู อ๋อเวอร์ชัน4สาธุเจ้าค่ะ
ส่วน ของท่านอาจารย์เวอร์ชัน3ไงสหพรหมจารีผู้มีตำแหน่งครู
เจ้าค่ะ
ถูกไหมถ้าตั้งแต่เวอร์ชัน4ลงเวอร์ชัน3ลงมาก็คือ
ใช่เจ้าค่ะ
เวอร์ชันที่4เนี่ยที่เรียกว่า
ปฏิบัติธรรมเจ้าค่ะ
ก็คือพระอรหันต์หรือพระสัตบุรุษนั่น ถูกต้องไหมและทุกพระองค์ก็เป็นพระสัตบุรุษอยู่แล้ว และก็เป็นพระอรหันต์อยู่แล้ว ไหมแต่ว่าในองค์ที่4เนี่ยก็คือจริงๆก็คือพระอรหันตขีณาสพในที่ธรรม ถูกไหมแต่พระองค์ใช้ชื่อว่าพระสัตบุรุษ
อ๋อสาธุเจ้าค่ะ
นะ พระองค์ใช้ชื่อว่าพระสัตบุรุษจริงๆก็คือพระอรหันตขีณาสพในที่ธรรมนะ
อ๋อ
ถ้าในเวอร์ชันนี้ถ้าเอาชื่อตามรัตนห้าก็ชื่อหนึ่งแต่ว่าถ้าในเวอร์ชันที่ไล่ลงมา เอาจากพระองค์ลงมา ถ้าเปรียบเสมือนตำแหน่ง เป็นชื่อตำแหน่งเมื่อมียศพลเอกพลโทพลตรีก็มีชื่อ นะครับ ก็เป็นตามสภาวะ
เข้าใจแล้วเจ้าค่ะ
นะ พอความเข้าใจไหมส่วนองค์สุดท้ายก็เป็นกตัญญูกตเวทีก็คือพระสัตบุรุษ
เข้าใจแล้วเจ้าค่ะ
ชื่อเดียวเลย องค์สุดท้าย นะกตัญญูกตเวทีบุคคลก็คือพระสัตบุรุษเนี่ยองค์สุดท้ายเนี่ยอยู่ตรงนี้เลย ยังไม่มีชื่ออื่นชื่อนี้เลย ก็คือถ้าเรานับย้อนไปก็องค์ที่ห้าไปองค์ที่สี่ องค์ที่สี่ก็ พระอรหันตขีณาสพในที่ธรรม แล้วถามว่า องค์กตัญญูกตเวทีไม่ได้เป็นพระอรหันต์เป็นแต่พระองค์ใช้คำว่ากตัญญูกตเวที อาจจะ ไม่ถึง ในที่ธรรมก็ได้
อ๋อสาธุ
จะอยู่แค่วิมุตติก็ได้หรืออยู่วิชาสาอุวิชานุก็ได้
สาธุเจ้าค่ะ
นะครับไม่งั้นพระองค์จะไม่ใช้คำว่าพระ สัตบุรุษ นะเพราะนั้นเดิมทีองค์พระสัตบุรุษก็คือองค์ที่ถึงวิมุตติ ก็คือวิชาสัญญาเวทนิโรธสมาบัติ เข้าใจไหมครับแบบนี้
เข้าใจเจ้าค่ะน้อมกราบสาธุเจ้าค่ะ
หรืออาจจะขึ้นมาถึงในระบบพระอรหันตขีณาสพในที่ธรรมก็ได้ ครับเพราะอะไรการเดินทางของวิชา พระโสดาปัตติผลในระดับ สักขสุปรมัตถ์หรือโกลังโกละหรือเอพีชีเพราะนั้นในองค์สุดท้ายย่อมเป็น องค์สุดท้าย อ่อนที่สุดคือวิชาของพระโสดาปัตติผลคือวิชา สักขสุปรมัตถ์ เห็นไหมเพราะนั้น ผู้เดินทางเนี่ยครูบาอาจารย์ที่เดินทางรู้แล้วไงว่าจริงๆแล้วชาติกำเนิดมาจากอะไรพระโสดาปัตติผลในวิชา สักขสุปรมะหรือโกลังโกละหรือเอพีชี
เอกพีชี
ไหมเพราะนั้นท่านอาจารย์เวอร์ชันแรกๆมาก็จะเป็นวิชา APC หมด เอามาเวอร์ชัน 1 2มา3เนี่ยเป็นวิชา ABC ในวิชา ABC ก็ยังแบ่งแยกเป็น1 2 3เป็น ABC ก็เหมือนคนที่เรียน เวอร์ชันของวิชาโกลังโกละก็แยกอีก ไม่ ABC ต่าง ก็ไปเวอร์ชันของ วิชาสักขตุปรมา ซึ่งยังไม่ปรากฏนะ ใช่ไหมท่านอาจารย์
ใช่เจ้าค่ะตอนนี้ถึงองค์โกลังโกละเจ้าค่ะน้อมกับสาธุเจ้าค่ะ
มีกำลังออก
ณที่ที่ธรรมเจ้าค่ะสาธุเจ้าค่ะ
ใช่ครับ ตอนนี้กำลังเข้าสู่เพราะฉะนั้นองค์เนี่ย ต้องทำใจครูอาจารย์สอนยาก เหนื่อย เหน็ดเหนื่อย นะครับเพราะว่าท่านจะไปหน้าซ้ายหลังหน้าซ้ายหลัง นะครับ ไม่สามารถที่จะมาได้ง่ายๆก็ไม่เป็นไรนะแต่ท่านอาจจะไปจบที่วิชาพระ สกทามีหรือวิชาพระอนาคามีก็ได้ หรือจะอยู่แค่ตรงนั้นก็แล้วแต่บุญของท่านแต่ละคน ก็ไม่เป็นไร จะมีเท่าไหร่ก็นั่นก็อยู่ที่บุญ ที่ท่านได้กระทำไปแล้วแต่ปางก่อน นะส่วนครูบาอาจารย์ก็ อยู่สั้นแบบ ชิวๆแล้ว ครับ เข้าใจไหมท่านอาจารย์แบบนี้เนาะ
น้อมกับสาธุเจ้าค่ะเข้าใจเลยเจ้าค่ะกับสาธุเจ้าค่ะ
เพราะนั้นการอยู่ถึงต้องอยู่กับ สภาวะ เรือนว่าง นะอยู่แบบนั้นไปอยู่อย่างอื่นทำไม ใช่ไหมคงให้อยู่แบบนี้ก็อยู่แบบนี้ โดยที่มีแต่ความ ว่างเปล่าไม่มีอะไร ในฌานทั้งหลาย นะครับ เชิญท่านอาจารย์นั่งไป
น้อมกราบสาธุเจ้าค่ะ ข้าพเจ้าก็เข้าใจในองค์ธรรมที่ท่านอาจารย์แสดงธรรมมาเจ้าค่ะ ตรงนี้ก็ ไม่มีคำถามเจ้าค่ะ เป็นผู้ยินดียิ่งในเรือนว่าง พอท่านวิมุตติท่านก็เปิดจิตยอมรับตามความเป็นจริงแล้วณขณะจิตนั้นณที่ที่ธรรมนั้น อาสวะกิเลสก็ไม่มีอย่างเงี้ยเจ้าค่ะ เมื่อท่านยินดีในเรือนว่างอาสวะกิเลสไม่เกิดขึ้น องค์ธรรมทุกองค์ก็จะเป็นธรรมองค์เดียวกัน เพราะเปิดจิตเข้าสู่ธรรมแล้วยินดีแล้วยอมรับ เมื่อจิตท่านยอมรับณขณะจิตนั้นความเพลินแบบนี้เจ้าค่ะความเพลินก็ หมดไปณขณะนั้นเจ้าค่ะ เจ้าค่ะราคะโทสะโมหะณขณะนั้นก็ไม่มีเพราะท่านยินดีแล้วในเรือนว่าง และคำว่ายินดียินดียิ่ง องค์นี้ก็จะลึกมากเจ้าค่ะยินดียิ่งที่ปราศจากกิเลสที่ปราศจากอาสวะที่ปราศจากตัณหายินดียิ่งก็คือความไม่มีที่ท่านเข้าสู่ความไม่มีในเรือนว่าง ก็คือในสภาวะของ ท่านนั้นๆท่านวิมุตตินั้นๆ เรือนว่างก็คือขันธ์ทั้งห้าที่เขาว่างอยู่ณขณะจิตนั้นเจ้าค่ะ จะกล่าวว่าเป็นสมาธิเคลื่อนไหวได้ไหมได้เจ้าค่ะเป็นสมาธิเคลื่อนไหวแต่ก็ยินดียิ่งในเรือนว่างเพราะณขณะนั้นไม่ยึดเลย พร้อมตายเจ้าค่ะน้อมกราบสาธุเจ้าค่ะ
สาธุ เพราะฉะนั้นความยินดียิ่ง มีเรือนนั้นว่างเปล่า มันถือว่าสุดยอด
สาธุเจ้าค่ะ
เพราะในเรือนว่างเนี่ย จริงๆเขาก็ มีทุกองค์ฌานนะ แล้วก็มีทุกองค์ฌานแต่ว่า อะไรนะ ก็ไม่เป็นไร แต่พูดโดยที่เข้าใจกันเองก็ได้ ก็คือเป็นการอธิบายตามธรรม เป็นผู้ที่ยินดีวิ่งนะ มันว่างเปล่าได้แล้วแต่นะครับตรงนี้ ก็ไม่ถือว่าจะเป็นเรื่องที่จะไปฟิกจะ 100% เพราะว่าไม่จำเป็นต้องไปยึดตาม บทพยัญชนะพระองค์ก็ให้ปล่อยธรรมนะเมื่อถึงฝั่ง แต่ไม่เอาเรือไปพวงแพไม่ต้องเอาไป แค่คุยกับชาวโลกให้รู้ ให้เข้าใจ นะครับ เข้าใจไหมนะอาจารย์
น้อมกราบสาธุเจ้าค่ะเข้าใจเจ้าค่ะ
ใจจะต้องหอบตำราของทุกสิ่งทุกอย่าง ใช่ ใช่ เอาละท่านอาจารย์มันมีคำถามเพิ่มเติมไหมผม
ข้าพเจ้าไม่มีคำถามแล้วเจ้าค่ะน้อมกราบท่านอาจารย์ที่เมตตาเจ้าค่ะ
หมดแล้วเหรอ อ๋อ พอนี้ท่านนี้กันนะท่านอาจารย์ครับ
น้อมกราบแทบเท้าท่านอาจารย์ที่เมตตาเจ้าค่ะน้อมกราบอนุโมทนาสาธุเจ้าค่ะน้อมกราบสวัสดีเจ้าค่ะกับสาธุสาธุเจ้าค่ะ
สาธุครับ